เจ้าจะฟังเถิด
อ๋อ เดี๋ยวไปสู้เยอะ
กลับมาสู้
ตาบสู้ เกิดอะไรขึ้น จ้าท่านชาย
ข้าบอกว่ามันน่าจะเกิด
มิงกวย มิง
ท่านพ่อข้าจะเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่เป็นไรหรอกมันทำเกินทางคนดีเองแหละเจ้านวล เจ้าไม่ต้องห่วง
ท่านชาย
ข้าไม่ทำร้ายสิ่งใดหรือทำอย่างอื่นสกปรกหรอก
ท่านชายทำไมมันต้องเป็นอย่างนั้นด้วยอ่ะ
ก็เพราะไง ก็เพราะวิชา อาคมที่สกปรกอยู่ในตัวของอนุผู้นี้
อืม
ค่อยๆเริ่มทยอยออกไปออกไปเลย ที่จะบนอยู่ไง
แล้วอาการอย่างนี้จะยังมีอยู่หรือเปล่าจ๊ะ
นั่นลิ ขึ้นอยู่แต่กับพ่อของเจ้า อย่างนั้น ก็มีพี่ชายของท่านพ่อเจ้ามารบกวนอีก
ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพบกับเชนคนลังข่าวนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนยังไงก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เชนด้วยนะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนก็ในวันนี้นะครับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคน ก็หลังจากที่ตาลุงเนี่ยเหมือนกับว่าที่ผมไปดูคลิปมิสเตอร์แฟงนะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนเหมือนกับว่าโดนปอบเข้าร่างนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนและน้องนวลก็เหมือนกับว่าตาลุงเนี่ย จะใช้วิชาอาคมกลับมาโดนน้องนวลอีกแล้วนะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนหลังจากที่ผมดูคลิปน้องนันนะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนก็วันนี้ผมเลยจะมาดูว่า น้องนวลกับตาลุงเนี่ยเป็นยังไงบ้างอาการเป็นยังไงบ้างนะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะครับตอนนี้ผมก็มากับท่านชายนะถ้าเจอเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ท่านชายเข้าไปประชิดแล้วก็ใช้วิชาอาคมที่ท่านชายมีอยู่นะก็เข้าไป จัดการตาลุงเลยนะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนแต่ผมไม่ยังไม่แน่ใจนะว่าตาลุงเนี่ยเริ่มกลายเป็นผีหรือว่า เป็นปอบหรือว่าอะไรนะน้องนวลก็ผมไม่รู้ว่าเป็นคนหรือว่าตอนนี้เป็นร่างผีหรือเปล่าผมก็ยังไม่ทราบให้แน่ชัดนะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนก็วันนี้ก็ต้องคอยติดตามผมไปนะว่าตอนนี้น้องนวลกับตาลุงเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะพี่พี่ เอฟ ซี คนหลังจากที่ผมดูคลิปน้องนันกับมิสเตอร์แฟงแล้วก็ตาลุงเนี่ยเหมือนโดนปอบเข้าร่างอีกแล้วนะดีที่พี่ผม พี่ผมมาช่วยนะพี่ผมมาช่วยก็ตาลุงแกเริ่มจะดีขึ้นหรือไม่ดีผมก็ไม่ทราบนะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนก็วันนี้ ผมกับท่านชายเนี่ยพร้อมที่จะไปหาตาลุงแล้วกับน้องนวลแล้วนะท่านชายพร้อมยังครับ
ข้าพร้อมแล้ว
ก็เอาอย่างนี้นะพี่พี่ เอฟ ซี คนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดียวเราทั้งสองคนไปเลยนะครับ
ไปไป
ไปแล้วครับตอนนี้ช่วงนี้
ไปเลยขึ้น
และตอนนี้เหมือนและลมก็แรงมากท่านชาย
ผมต้องมาแล้ว
ผิดปกตินะปกติลมมันจะไม่แรงขนาดนี้นะท่านชาย เหมือนฝนฟ้าอากาศมันเปลี่ยนแปลงเลยนะตอนนี้เราเข้ามาถึงตรงนี้ปุ๊บ
เอามาเลย
เหมือนมีฝนจะมาแล้วก่อนหน้านี้ไม่มีฝนมาสักนิดเลยนะพี่ เอฟ ซี ทุกคน และตอนนี้มันก็ เหมือนอากาศมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลย บรรยากาศเปลี่ยนแปลง เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ข้าไม่รู้
เฮ้ย เฮ้ย
มันเกิดอะไรขึ้นนะ
ตะลุงเป็นอะไรวะ พี่ เอฟ ซี ทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ตะลุงเป็นอะไรวะท่านชาย
เจ้าที่ไหนเนี่ย
อ้าวชายท่านแจ้ง
ตะลุงเป็นไร
เจ้าเป็นอะไรขึ้นเนี่ย พ่อของเจ้าเป็นอย่างไร
พ่อน้องนวลเป็นไร
พ่อของข้ามีอาการเหมือน มีวิชานะจ๊ะ เมื่อคืนข้าไม่ได้หลับได้นอนเลยจ้ะข้าก็เลยง่วงนอนมากเลย
พระเจ้าเกิดเป็นที่ไหนอีกหรือเจ้านวล
ท่านพ่อของข้าข้ารู้สึกว่าวิชาของท่านยังไม่หมดตัวไปนะจ๊ะเมื่อคืนร้องเรียกหา พี่ น้อง บัวของข้าทั้งคืนเลยจ้ะ
พระเจ้าประสาทอย่างนั้นหรือหรือเป็นสิ่งใดกัน
แล้วพอ ข้าก็ไม่แน่
ข้าเห็นสภาพดูไม่ได้เลย
ข้าไม่แน่ใจเหมือนกันจ้ะ
ลุง เจ้าเป็นเรื่องไรหรือ
เฮ้ย ทำไมเป็นอย่างเงี้ยท่านชาย
เจ้าเป็นอย่างไร
คุยไม่รู้เรื่องเลย
พอดีเลยจ้ะ
เจ้าเกิดอะไรกัน
ถ้าท่านชัยมาข้าอยากให้ช่วย
ให้ช่วยอะไรน้องนวลบอกท่านชายไปเลย
ข้าอยากให้ท่านชัยช่วยให้พ่อของข้า หายอีกครั้งนะจ๊ะเพราะว่า
เรื่องของเจ้ายังไม่หมดแล้วเลย เจ้าไปทำอะไรของเลย เช่น
ครับผม
เจ้าสงสารข้าหน่อย
เอาพื้นมาบ้านไปแล้ว เขาไม่พูดอะไรเลยนะพี่ เอฟ ซี ทุกคนท่านชายเขาไม่พูดอะไรเลย
ไอ้พูดงั้นดิ
ใช่
ข้าเกรงว่าวิชาของเขา ยังไม่ทันสภาพดี หรือเบิกบอลอยู่ในตัวเขา จนเกิดให้เขาก็เป็นอย่างนี้
แล้วเราจะเอายังไงดีท่านชาย
ข้าขอตัวการอีกสักแป๊บข้าจะลองตาดูให้ ข้าช่วย
กลับซุ่ม
ท่านเจ้าเอง
กลับซุ่ม กลับสู้พึ่ง
อืม
หน้าตาดูนะ
พี่กลับไปที่มา
เฮ้ย ท่านชาย
มเข้าใจแล้ว
ท่านชายดูตาลุงดิเป็นอะไร
เจ้าเป็นที่ไหนกัน
ท่านค่ะท่านพ่อของข้าเป็นแบบนี้ทั้งคืนเลยจ้ะ
เจ้าเป็นอย่างนี้เลย
ใช่จ้ะ ข้ากลัวมากเลยจ้ะข้าก็เลยไม่
เจ้าไม่ต้องกลัวหรอก แล้วเจ้าคิดว่าพ่อเจ้ามาทำไมเจ้าเจ้าไม่ต้องกลัว
เราจะเอาไงดีท่านชาย ตาลุงแกดูแล้วไม่ไม่ปกตินะปกติ
ให้เขาแสดงไปก่อน
ปกติมันไม่ใช่เป็นคนอย่างนี้นะพี่ เอฟ ซี ทุกคนตาลุงแก
เช่น
ครับผม
ให้เขาแสดงอาการอย่างนี้ไปก่อนเถิด
อืม
ที่ข้าคอย ค่อยคอยดูครับมึง
เมื่อคืนตอนแรกพ่อของข้ายังปกติ แล้วอยู่ๆมีชาย เงาร่างดำใครก็ไม่รู้จ้ะอยู่ๆก็มายืนคุยกับท่านพ่อข้าจากนั้นพ่อข้าก็เปลี่ยนไปเลยจ้ะ
อืม ข้าเข้าใจแล้ว
แล้วดูที่ตาลุงก็
ข้าเกรงว่าที่พ่อเจ้าจะไม่หายดี อาจจะเป็นพี่ชายของพ่อเจ้าได้เจ้าไม่ต้องห่วง ข้ารู้จักกันเมื่อกี้ ที่เจ้าเล่ามา ข้าเกรงว่า พี่ชายของพ่อของเจ้า อาจจะมานี่ หรือมาทำอะไรบางอย่างกับพ่อเจ้ากันไหม ถ้าพ่อเจ้าเป็นแบบนี้
แล้วท่านสามารถรักษาได้ไหมจ๊ะ
เดี๋ยวข้าดูอาการให้
จ้ะ
นี่นะครับพี่พีซีคน เหมือนกับว่าท่านชายเนี่ยตอนนี้กำลังใช้วิชาของเขานะครับเพื่อจะรักษาตาลุงนะหลังจากที่ตาลุงเนี่ยดูอาการไม่เหมือนคนปกตินะเดี๋ยวผมขออนุญาตไม่พูดเยอะนะพี่ซีทุกคน เอาพึ่ง
อืม
นักกุญญาหรอก็
กูเนี่ย
ก็ตอนนี้ก็ตาลุงแกเริ่มดีขึ้นแล้ว
ท่านพ่อของข้าหายดี
เมื่อเกิดเขาบ้านมันคอนนะบ้านมันแหละ
ไอ้ ตาข้อยาโล
เขาบอกเมื่อกี้เหมือนกับว่าของจะเข้าตัวเลยนะเหมือนกับว่าอะไรสักอย่างท่านชายเหมือนว่าของจะขึ้นของเข้าตัวเขา
ของขึ้นไหมเลย
ใช่ครับ
ของขึ้น เจ้าลองเอาน้ำจากตรงนี้ ลองดู นี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
จ้ะ
ที่ท่านน้องข้าหรือข้า มาทำเอาไว้ ทำให้นั่งเป็นทางจิต ในบ่อนี้ เป็นของตาลุง เจ้าลองเอาน้ำ ออกมาสักชามหนึ่ง มาล้างใส่เจ้าพ่อของเจ้าดู ถ้าสมมติมีอะไรแปลก เจ้าเข้าใจนะเจ้านวล
เข้าใจจ้ะ
นั่นก็ดี เจ้านวล เจ้าไปตักน้ำเถิด ไม่ใช่วันนี้ เจ้าไปตักบ่อนู้น ลุง และตอนนี้ เจ้าเป็นยังไงบ้างดีขึ้นหรือไม่
นะคุณย่าหรอก็พึ่ง
อืมกูญา
เขาบอกดีขึ้นหน่อยครับท่านชาย
ดีก็ดี
อืม
รอของเจ้าเอาน้ำมา ให้ข้าหยิบน้ำอีกที เจ้าเอาน้ำมาให้ข้านี่เจ้านวล
ผมไม่รู้ท่านชายทำอะไรอยู่นะตอนนี้
เจ้าจะทำเถิด
อ๋อ เดี๋ยวไปซื้อเยอะ
กลับมาสู้
ตาบสู้ เกิดอะไรขึ้นจ้าท่านชาย
ข้าบอกไงมันน่าจะเถิด
มิงกวย มิง
ท่านพ่อข้าจะเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่เป็นไรหรอกมันทำตื่นทำไว้ดีเองแหละเจ้านวล เจ้าไม่ต้องห่วง
ท่านชาย
ข้าไม่ทำร้ายสิ่งใดหรือทำอย่างอื่นสกปรกหรอก
ท่านชายทำไมมันต้องเป็นอย่างนั้นด้วยอ่ะ
ก็เพราะไง ก็เพราะวิชา อาคมสิ่งสกปรกอยู่ในตัวของอนุคนนี้
อืม
ค่อยๆเริ่มทยอยออกไปออกไปเลย ที่จะวนอยู่ไง
แล้วอาการอย่างนี้จะยังมีอยู่หรือเปล่าจ๊ะ
อย่างนั้นลิ ขึ้นอยู่แต่กับพ่อของเจ้า อย่างนั้น ก็มีพี่ชายของท่านพ่อเจ้ามารบกวนอีก แม่ มันท่านหยุดเดิน เหมือนดิเจ้าห่วงพ่อของเจ้ากันดิ
ใช่จ้ะ
เจ้าโปรดวางใจเถิด ข้าไม่ทำไรหรอก หรือใช้วิธีสกปรกนี้เพื่อเล่นงานท่านพ่อของเจ้าข้าเป็นคนมีสัจจะ
แล้วท่าน พี่ชายของท่านพ่อข้านี่ ยังมาวนเวียนแถวนี้ได้เหรอจ๊ะ
เรื่องนี้กันเลย ข้าก็ไม่รู้เช่นกัน ว่าทำพี่ของพ่อเจ้า จะมาตอนไหนมาตอนไหน คนพวกคนนี้ช่างลึกลับจริงๆข้าไม่รู้หรอก ข้ารู้แต่ว่า ท่านพ่อของเจ้า จะมีเลือดที่สกปรกอยู่ในตัว ข้ากินน้ำนี้เพื่อขับถ่ายสิ่งสกปรกออกมา ไม่เลย
เมื่อคืนท่านพ่อของข้าร้องโหยหวนทั้งคืนจนข้านอนไม่ได้กินไม่หลับเลยจ้ะ
ถ้าเป็นอย่างนี้เจ้าโปรด
กิน อืม
กลับไปอยู่เจ้าชายกันเถิด
แล้วท่านพ่อของข้าจะอยู่คนเดียว
เจ้าไม่ต้องห่วง เดี๋ยวข้ามาดูเอง อย่างนั้นข้าเจ้าเชิญมาดูเอง
ข้ายังไม่รบไม่อยากรบกวนพี่เชนนะจ๊ะข้า ไปอยู่กับพี่เชนมาหลายครั้งแล้วจ้ะข้าเกรงใจท่านแล้วก็ครอบครัวของท่านจ้ะ
งั้นก็ตัดใจเจ้าเถิดเจ้านวล
ท่านพ่อของข้าเป็นไง
เออ
ยังไงเช่นแล้ว
ตะบอยบ้ามุลา
เยเนออที่วินนี่กอยดอนเนซีเตโยกอยดอนเนกีทอลียา
อ๋อ อ่าเอาวิยพิจารณาแล้ววิยนาปอแล้วก็วิยจะบ้าน้ำมีละมา
เขาบอกตาลุงแกเนี่ย
อืม พ่อของข้าบอกว่า
เริ่มดีกันแล้ว
ท่านน่าจะหายดีแล้วจ้ะ
งั้นก็ดีแล้วที่เป็นอย่างนี้ อีกสักพักข้าวเดินกลับแล้ว
เอ้ยอย่าอย่าให้วีให้ว่าละกินมาเออ
ใช่
ตาลุงแกบอกเริ่มดีขึ้นแล้วนะ
เวลาท่านพ่อของข้ามีอาการ ต้องไปให้กินน้ำบ่อศักดิ์สิทธิ์นั้นใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ เจ้าจำเรื่องยัง ที่พ่อเจ้ากลับมาดี
จ้ะ
อืม
แล้วเอาอย่างนี้ท่านชายถ้าอย่างนั้นแต่ตาลุงเริ่มดีขึ้นเรารีบเดินทางกลับดีกว่าเพราะตอนนี้เดี๋ยวฝนมันจะตกขึ้นมาอีก
เขาว่างั้นแหละไปเช่น
ครับผม ครับเอาพื้นอย่างกี้เลยย่อ
แม่จับเลยอ่ะ
มีมีพอตอนนี้ตาลุงก็เริ่มดีขึ้นแล้วท่านชายเดี๋ยวน้องนวลฝากดูแลตาลุงด้วยนะ
จ้ะ
ถ้าเกิดเรื่องไม่ดีก็น้องนวลก็รีบกลับไปนอนบ้านหลังนู้นนะ
จ้ะข้าขอบใจ
เอา
พี่เชนกับท่านชายมากเลยนะจ๊ะ
ครับผม
ไม่เป็นไรหรอกไปเช่น
ครับผม
ไป
ก็เอางี้นะพี่พี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนเดี๋ยวผมกับท่านชายนี่จะขอเดินทางกลับก่อนนะเพราะหลังจากที่ผมพาท่านชายมาดูอาการน้องนวลกับตาลุงแล้วดีที่เราพาท่านชายมานะถ้าไม่พามานี่น้องนวลอาจจะแย่มากกว่านี้นะตาลุงก็อาจจะกลายเป็นผีเต็มตัวซึ่งตอนนี้ท่านชายก็ได้ปลดปล่อยดวงปลดปล่อยไอ้ร่าง ปีศาจร่างดวงวิญญาณแล้วใช่ไหมท่านชาย ก็เอาอย่างนี้นะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเดี๋ยวผมกับท่านชายเนี่ยจะขอเดินทางกลับก่อนนะยังไงก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับยังไงก็ต้องขอตัวลาก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ